ครับวันนี้นะครับจะมาฝากมันจะมาฝากบอกว่าฝากอุดหนุน ปลาร้านะครับลุงป้าปลาร้าโนนะครับนี่มีสองรสชาตินะครับอันนี้ใส่ส้มตำเนี่ยอันนี้ใส่แกง แต่ก็อร่อยทั้งคู่อยู่ดีนะครับแล้วแต่คนจะชอบนะครับเพราะว่าก็ต้องไปลองเองนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ขอให้สนับสนุนลุงป้าปลาร้าโนนะครับขอบคุณครับ
เออถุงมืออะไรอยู่ถุงมือมาแน่ เออ เอาของมันลงมาข้างไว้ข้างใต้ น่าจะได้อยู่ เราไม่ต้องตัดมันทิ้งถ้าตัดมันมันจะไม่นั่น มันย่อยข้างใต้
ตัดบางเครื่อง
เออแต่เป็นบางเครือเอาห้องบตัดเบิดเนาะถ้ามันยายซีมาถ้าโทษผ่าแล้วทางทางเบิดแหละ มันก็บ่ได้ย่อยแล้ว อันนี้มันย่อยได้อยู่ มันอ่อนอยู่ นี่
ให้มันแห้งแล้วค่อยมาปลดออก
นึกว่าตัดต้องพุ่นออก เราจะให้มันย้อยข้างล่างแต่มันจะไม่ให้เราจะไม่ให้มันย้อยข้างบน ใช่อูยามันดอก เฮ้ย เฮ้ย ผู้ใดจมหาเนาะวันนี้วันอาทิตย์นี่เนาะ เอ๊ะผัวจมหาบอกว่าวันอาทิตย์นี่วะ มันตรงซื้อว่าหักบอกมันดึงแห้งๆ ต้องโพสแต่ทางผีไป เออตัดออกเสียขนาดค่ะน้ำขึ้นมาใหม่เอา เออ แต่มันยังล่ามาใหม่นะพันเอา เนี่ย ถ้าถ้าข้างล่างมัน มันดึงออกแล้วถ้าข้างล่างมันเต็มนี่มันก็สิงามมันแต่ว่าเฮาวันนี้เฮาตัดอะไรไปต่อไปเฮาตัดบ่ให้มันขึ้นเทิง มันก็ได้การละแหละบาดนี้ มันก็มันก็บางบางนี่เบิด บาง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 
มันลงอยู่บ่หรือมันตัด
เออมันตัดทั้งทั้งทุนตัดทั้งพี่ออก ตัวยอดมันใหม่เนี่ย แต่เฮากับพันให้มันล่ามทั้งใต้เอาบาด
อันนี้มึงมึงตัดแล้วบ่นี่
จัก
มันเป็นหนามโอ้ คืออันนี้เนาะ
มันเป็นติ่งกับแก ให้มันคม อันนี้สาห้ามเอาออกบ่ ออกว่าได้บ่
มันก็ตายไปเลยมัน
โอ้บ่มันต้องเอาออกจ้ะแต่ว่าห้าม
มันไปตีกับแก้เพิงนี่
มันไปติ่งกับแกกันยังวะ เอาหลอดต้องซื้อกับอะไรมันค่าเนาะ งานนี่บ่มันมาน่ะบ่ อืม นี่คือดึงดึงมันมาพี่ ดึงมันมาของอันนี้ ปิ้วปิ้วพันไว้
ให้มันดึงอีก
เออยังอะดึง
มันเลาะใบแห้งมันออก
กัดพันไว้แล้ว
ดึงงานมันตาย
เออ ทางไต่มันให้มันอันนั้นได้อยู่ ตัวนี้มันตายยังเอาออกว่ะ เพราะมันยังหนังงามกว่าเก่าอยู่ยังหนังงามคือเก่ามันหั่นล่ะ
น้ำมันก็งามคือเก่านะ
มันใบอันนี้มันเขียวตลอด
ไปได้ตลอด
เขาก็มาแค่เขาว่าให้มันออกงามของหันกับพ่อแล้ว แต่ว่าปตัดมันถิ่ม
แต่กี้มีหุ่นจ้าว่าคืออันนี้มันเป็นดอกไม้คือมะพร้าวมาฟันค่ะ
อย่าเขาซื้อมาห้าต้น
เจ้าจะไปอะไรดอกไม้คอยได้
เขาคอยได้บ่
ค่อยนะคือว่า คือว่าคือหุ่นตามนี้ธรรมดา ได้คือว่าเป็นดอกไม้แต่คือว่าคือมันลาบมาแล้ว ตาทิ่มหัวซะ
ค่อยค่อยไปซื้อมาจากงานเกษตรแฟร์อยู่พังโคน
บ่
อืม
ผมชมพู่
ดอกมันสีเหลืองเพิ่นพวกอหย่าง
ผมชมพู่
เฮ้ยอีหยังบาทนี่
สองพันเลย
สองรถตู้มาเลยบาทนี่มีหยังบาท
ซีเอ็ม
เอา เอฟ ซี มาบ่
เจ็ดแปดเออแปดเจ็ด
อุดรธานี
ขึ้นได้บ่ได้อยู่ดอกเหรอ
ทางรถกัน เราถึงเครื่องลงอุดรเลย
จังหวะเนาะ
กระเป๋ารถตู้
มาแต่ไสเนาะรับ เอฟ ซี ก่อนไป
เอารถตู้เที่ยว ก่อนราคากลับ
มาถึงที่อยู่บ่ล่ะมันมาพิธีครับเลยว่า
จอดได้อยู่บ่ครับ
ฮะมีไงนี่ว่างไว้ใส่บาท
มาจะทางเลิก
โอ้ยก็ยอมผู้สาวมันก็ธรรมดาล่ะ
โอ้มาตาเอาบุญมาค่ะนี่
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
<laughs> กำลังเตรียมงานเตรียมของค่ะ
เรียนงานยังจ้าเนี่ย
กะ บวงสรวงวันที่สิบธันวาค่ะ
สิบธันวาบอก
แมน บวงสรวงประจำปีสิบธันวา
บอก
ท่านอยู่ใกล้กับแวะมาได้เด้อค่ะ
ใกล้อยู่ว่าใกล้แอกิโลบ่วันนี้อยู่อำเภอปะไรเลยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าเข้าไปใส่ งามแต่ละเนาะ
ขึ้นขึ้นได้แล้วค่ะขึ้นได้แล้วค่ะ
แต่ว่าขึ้นขึ้นไปได้บ่
ได้ได้ค่ะ
เฮ้ยเอาเนี่ยใส่ใส่ขยันเอาฝากนะ
มาค่ะ รู้ขยะอยู่
ใส่ฝาก
เอฟ ซี เพิ่นไปเฮ็ดบุญแล้วแวะมา
มาจากทำบุญ
อาเตรียมธูปให้เพิ่นหน่อยเพราะเพิ่นจุดธูป ธูปเราหมดหรือยังวะเนี่ย
เยอะแยะ
เยอะแยะใช่ไหม เตรียมธูปให้เพิ่นด้วย เดี๋ยวเขาเอา อ่ะออกไปแล้วบ่ อ๋อ ให้ยาชีรับแขกรอแป๊บนึง
ว่าได้ปันแดน
นมัสการค่ะ
เออสบายดีเนาะ
ค่ะ
เออโอ้เป็นเออสบายตัวเจ้าเออ
ค่ะ
อืมอืมอืมปลูกดอกไม้งามดีเนาะ
ค่ะกับปลูกเตรียมงานค่ะพระอาจารย์
อ๋อ อ๋อเตรียมงานมาไหนเนาะ
ไอเตรียมงานบวงสรวงวันที่สิบธันวาค่ะ
อ๋อวันที่สิบธันวา
แม่นค่ะ ก็เลยเตรียมสถานที่อยู่ เพราะว่าวันวันที่หนึ่งที่สองนี่ก็สิคัดพื้นแล้วก็เตรียมกางเต็นท์ค่ะ
บ่ อ๋ออ่าอ่าอ่าถ้าเนี่ยถ้าโยมมาเที่ยว
อันนี้ไปไปเฮ็ดบุญมาบ่ค่ะเนี่ย
เออไปคุณมาไป มาแต่หนองหานมาแต่พระธาตุเชิงชุมนั่นล่ะแล้วก็เลยพา
อ๋อค่ะ
พาแวะมาว่าอยู่จังได๋จังไหนวะ โอเคเนาะ
ค่ะ จะเจอแล้วเอาเลย
ตัวเล็กๆค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะคุณเดินอยู่ข้างล่าง
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันไหวถูกพ่อบอถูกพ่อบอ โบ้ย
เรื่องมันไม่ถึง
<laughs> พยายามขึ้นไปเลยเจ้าสิ
เอานะ
เอาอันยัง
เอาเข้าไปให้เขากับ
ไอ้นี่เกข่อยก็มีอันนั้นสีแต่ อยู่ออฟฟิศ อ๋อ ก็มี เอฟ ซี มาไหว้ปู่นะคะทุกคน อ๋อ ก็เตรียมงานบวงสรวงไปด้วยแล้วก็ วันนี้ช่วงเย็น มี เอฟ ซี เพิ่นมา ถ้าแรกมันดูแรกให้มันแน่นอนกัน มันไม่ไม่ได้ผู้เฒ่าเฮ็ดเถอะเนาะ
ห่วงคอน้ำ
พอพอน่ะมันแตกอยู่คุณแม่เขาเฮ็ดอ่ะ
อันตรายครับ นี่ก็แม่นเด้อ
เออมันหังบ่ได้แตกแล้วเขาแล้วแล้ว
แม่น
พูนตัวพูนมันแตกนะยาซีเฮ็ดน่ะ
นี่จะเป็นเพื่อน
อืม
มีโค้งมันอยู่แหละ
พี่น้องกาแฟจ้ะพี่น้อง
เอาไม่อีกไปอันมันเพิ่นหลายคน ยาซีอยู่ในเกข่อยในโต๊ะออฟฟิศน่ะ มันมีสองสามอันอยู่เป็นแบบกดฉีดน่ะ